ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน เม็ดมะม่วงหิมพานต์ทิศทางไทย ปรับไซส์ใหม่เม็ดใหญ่กว่าเดิม ใหญ่จัมโบ้เกรด A โปรโมชั่นพิเศษซื้อ 2 ห่อในราคาเพียง 470 บาท ส่งฟรีไปเลยทั่วประเทศ สามารถสั่งซื้อได้ที่โทร 021141177 หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอได้เลยนะครับ
มาเปิดประเด็นกันค่ะ การแสดงออกของมิตรจีนส่งสารถวายพระพรในหลวงรัชกาลที่ 10 ขณะที่สหรัฐอวยพรแค่วันชาติ และพูดถึงแต่ผลประโยชน์ร่วมกัน สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีถือว่าเป็นวันที่สำคัญของคนไทยทั้งประเทศ เนื่องจากเป็นทั้งวันพ่อแห่งชาติและวันชาติไทย ซึ่งในวันดังกล่าวนั้นทางสังคมค่ะถือว่ามีบทบาทสำคัญต่อครอบครัว และเป็นวันที่คนทั้งประเทศน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งหลายๆประเทศก็ได้มีการร่วมเฉลิมฉลอง โดยเฉพาะประเทศจีน ที่สีจิ้นผิง ประธานาธิบดีได้มีการส่งสารถวายพระพร และแสดงความยินดีต่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เนื่องในโอกาสวันชาติไทย 5 ธันวาคม โดยมีใจความว่า จีนและไทยเป็นพี่น้องเป็นมิตร และเป็นเพื่อนบ้านที่ดี หลายปีมานี้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศพัฒนาด้วยดี ได้รับผลสำเร็จมากมายในการร่วมกันสร้างสรรค์โครงการ 1 แถบ 1 เส้นทาง เมื่อเผชิญหน้ากับสถานการณ์โควิด -19 จีนและไทยร่วมกันต่อสู้รับมือกับความท้าทาย ส่งเสริมการฟื้นฟูเศรษฐกิจ และได้รับผลที่น่าพอใจข้าพระพุทธเจ้าให้ความสำคัญในระดับสูงต่อการพัฒนาความสัมพันธ์ไทยและจีน และหวังที่จะสานต่อมิตรภาพนี้สืบต่อไป ภายใต้ร่มพระบารมีของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ขับเคลื่อนความเชื่อถือทางยุทธศาสตร์ระหว่างสองฝ่าย พัฒนามิตรภาพที่สืบทอดมาแต่โบราณกาลและชี้นำให้ความสัมพันธ์ทวิภาคีเข้าสู่ขั้นใหม่สูงขึ้นอีกขั้น นำความผาสุกมากยิ่งขึ้นมาสู่ประชาชนทั้งสองประเทศ พร้อมสร้างคุณูปการใหม่ต่อสันติภาพและการพัฒนาของภูมิภาคและของโลก ในส่วนของประเทศสหรัฐอเมริกาที่มักพูดอยู่ตลอดว่าเป็นมิตรที่ดีของประเทศไทย แต่หลายๆคนค่ะต่างก็พากันสงสัยว่าจริงหรือไม่ ซึ่งก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook US Embassy Bangkok สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยโดยมีใจความว่า สารจากรัฐมนตรีแอนโทนี เจ บลิงเคนในโอกาสวันชาติไทยในนามของสหรัฐอเมริกาผมขอส่งความปรารถนาดีมายังประชาชนชาวไทยเนื่องในโอกาสวันชาติไทย กว่า 2 ทศวรรษแห่งมิตรภาพสหรัฐและไทยได้เสริมสร้างความร่วมมือในทุกภาคส่วนตั้งแต่การค้าระดับทวิภาคีการบังคับใช้กฎหมายระหว่างประเทศไปจนถึงสาธารณสุขเรามุ่งมั่นยกระดับสัมพันธภาพด้านเศรษฐกิจความมั่นคงและสุขภาพตลอดจนไมตรีระหว่างประชาชนของเราทั้งสองชาติอันจะกระชับพันธไมตรีและความร่วมมือของเราต่อไปในปีที่จะมาถึงนี้ ขณะที่เราร่วมกันฟื้นฟูชาติให้กลับมาเฟื่องฟูและแข็งแกร่งกว่าเดิมหลังผ่านพ้นการระบาดใหญ่ของโรคโควิด -19 สหรัฐขอชื่นชมบทบาทการเป็นผู้นำของไทยในภูมิภาคนี้และทั่วโลก ขอแสดงความยินดีกับประชาชนชาวไทยทุกคนในวันสำคัญนี้และขอให้ท่านทั้งหลายประสบสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองตลอดปีข้างหน้านี้ ซึ่งหลายๆคนค่ะต่างก็มองว่าความนุ่มนวลของข้อความแสดงความยินดีต่างมีความแตกต่างกันระหว่างจีนและสหรัฐหรืออาจจะเป็นด้วยเพราะประเพณีก็ไม่อาจจะทราบได้แต่ประเทศจีนมักจะให้ความเคารพต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เสมอในขณะที่สหรัฐไม่ได้พูดถึงวันพ่อแห่งชาติเสียด้วยซ้ำ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ